กดดันโดยเตะมุมนะครับ
ธนาเศษเปิดยัดเข้ามาโอ้โหเป้าหมายคือเกฟิลิเป้เดี๋ยวมันเลยครับบอล2ยิงอัดของพระดอน ยังปิ้นออกมาอีกฝั่งหนึ่ง สันติภาพกึ่งยิงกึ่งผ่าเอาสไลด์ไปเข้าทางทีตาวียิงตรงนี้เอาติดเซลศิวรักษ์โอ้ยิงตรงตัวเองครับแล้วฮอเกฟิลิเป้
เอ้า
ลูกนี้ เอาคืนมาไม่ล้ำหน้านะครับโอ้โหออกมาจากแดนตัวเองไม่ล้ำหน้ารามิลเชดาเยฟเลือกให้ธีรทรนิ่มนิ่มไปเลยครับโอ้ 4-0 ครับ
โอ้โห หนักปั้นมือทองเลยครับลูกนี้ต้องให้เลยนะครับใจกว้างจริงๆ เชเดเยฟนะครับไหลนิ่มๆให้กับทางธีรทรนะครับ 4-0 ครับบุรีรัมย์นำตราด โอ้จุดเปลี่ยนสำคัญคือจังหวะยิงของทางทิตาวีเนี่ยครับมีโอกาสทองเลยครับแต่ว่าจบไม่ได้แล้วสุดท้ายสวนมาบุรีรัมย์ลงโทษนะครับ ยิ้มเลยนะครับแฟนคลับโอ้โห ตัดภาพมาได้ feel เลยครับอารมณ์
โอ้โห จากจะได้ประตูครับ
ใช่ครับ
แล้วคือขึ้นมากันหมดแล้วครับ
จังหวะเปิดเนี่ยครับเปิดมาแล้วสกัดเลย ว้าวมันไปหมดเลยครับเพื่อนกันไปหมดเลยแล้วยิงลูกนี้นี่ไม่หนีมือศิวรักษ์นะครับ
โอ้โห บุรีรัมย์พลาดให้แล้วนะครับ
ครับแล้วดูสวนมาครับโอ้แบบนี้นี่
มันไม่ล้ำเลยครับว่ามันออกตัวจากแดนตัวเองไป
ครับ
โอ้โห
ดูครับ ไหลมาธีรทรธีรทร ต้องยิงแล้วครับ <laughs> คืนไปให้เชเดเยฟไม่ได้เพื่อนให้มาขนาดนี้ แล้วเชเดเยฟนี่โอ้ก้าวยาวแป๊บเดียวนี่เปิดช่องให้ธีรทรเนี่ยครับ ยิงเข้าไปง่ายๆเลยครับ 4-0 ครับ
แต่ต้องชมนะครับคือถ้าเราว่าตามตรงนี้การทำสกอร์ของตัวต่างชาติเนี่ย คือด้วยผลงานเนี่ยมีผลนะครับต่อเรื่องของโบนัสที่จะมีพิเศษให้ในสัญญาส่วนตัวเขาแต่เขาเลือกให้นะครับเพื่อให้ทีม